ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจารย์หลอดพาลุยในมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็บ่มีเวียกบ่มีงานพี่น้องเลย มาหาทำความสะอาดป่าครับผม เก็บเห็ดปวกครับผมพี่น้อง นี่ครับนี่
โอ้ย แม่นเบิดเลย
ครับ
พี่ ไม่ใช่เมื่อกี้นี่
กับโปหลง โอ้ แม่นเบิดเลยครับ แถวนี้แม่นเบิดครับผม เบิ่งแน่ครับนี่ กำลังแทงดินเลยครับ
ผมถือเบ็ดมาเก็บเห็ดปวก
มาตีปลาเก็บเห็ดปวกว่าซั่นแหมพี่น้อง นี่ตั้มกับหญิงลมโทรชวน
หน่อย
แต่ว่าผมมาเก็บเห็ดปวก โปหลงมาตีปลา ได้มาสู้กัน สองอารมณ์ มีแต่ดอกกำลังแทงดินครับผม นะครับ หมู่ใหญ่อีหลีนี่ มาเด้อ ขวัญเอ้ย ได้เก็บเห็ดปวกหมู่ใหญ่ครับปีนี้ ซุปีบ่ได้เก็บ บ่ทันเขาเจ้า ซุปี ปีนี้ก็บ่ทันคือเก่าอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย มาเก็บอยู่กับหญิงลมกับไอ้ตั้ม
โอ้ย เกือบแม่นเหยียบมัน เหยียบ
ลามลงไปพุ่น ถือเลย ดอกงามเลยครับพี่น้อง
โอ้โห
เหยียบเรียบร้อย
เหยียบน้ำก็มีครับ เนี่ย เซียนเบ็ด ผัดได้มาหาเห็ด เออ
โปหลงเป็นผู้เคลียร์ไว้ให้ ผมเป็นผู้ขุดเอานำหลังครับ พี่น้อง
โอ้ย พู้น โอ้ย เหยียบไปนำก็บ่ให้เว้า โอ้ย ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน พู้น โอ้ย เหยียบไปแล้ว โอ้ มันฮอดลุ่มพี้เนาะ
ปูหลงเหยียบเบิดแหละ ว่าซั่น จักเหยียบบ่เหยียบบ่รู้ละ มันหลายเว้ย
ยังว่าให้เซียนเห็ดมาหาเห็ดเนี่ย โอ้ย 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 ฮอดลุ่มอีหลีเฮ้ย
เกิดไปเบิดเลยแหละ แม่นเบิดเลย ครับ นี่ไง หมู่เดียวบ่ไปบ่มาดอกนี่
เอ๊ะ เอ๊ะ หมดกัดทำ
หมู่เดียวบ่ไปบ่มาเลย เบิ่งเอาดอกงามๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ดอกงามๆ สองดอกนะครับ โอ้ ใหญ่ดอกงาม พี่น้อง
อุ้ย อุ้ย
ทางทะเลทะเลเลย ขอเก็บก่อนครับผมพี่น้อง จั่งชมผลงานอีกครับผม สรุปผลงานครับ สองตะกร้าครับ บานกับจูมครับผมพี่น้อง
โอ้ พกแต่แก้ว
โอ้ ครับ ได้หลายครับผม
โอ้ย มันต้องพกน้ำนำ
ยอดเลยครับ
พกแต่แก้วอะไรจังไหนวะ
เป็นหมู่เปิดก็ อ้าว แน่
เพิ่งได้เก็บเห็ดปวกปีนี้ โอ้ เพิ่งได้เก็บหลายครับผม
การรักกับแก้วเจ้าบ่พร้อมเลย
ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ
มันเหงาเลยว่ะอยู่นี่ เอาเมือเลยแม่ เอาใส่กระเป๋าเมือเลย